สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านวันนี้นะคะ เราจะพาท่านผู้ชมมาผสมเกสรบอนสีกันค่ะ วันนี้ก็จะอธิบายให้ละเอียดนะคะว่าวิธีการทำต้องทำยังไงนะคะ วันนี้เพื่อนๆก็ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ วันนี้บอนสีของเรานะคะ ต้นนี้ก็มีชื่อว่าอีเหนาค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องก็มีดอกแล้วนะคะ ดอกของบอนสีเนี่ยปกติตั้งแต่ที่เขาเริ่มตั้งเขาขึ้นมานะคะ ตั้งแต่เขาเริ่มมีจอมดอกเนี่ยขึ้นมาเนี่ยเขาใช้เวลาประมาณสิบกว่าวันค่ะ เขาถึงจะบานค่ะ และในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นวันแรกนะคะ ที่เกสรบอนสีตัวเมียเริ่มบานแล้วค่ะ บอนสีนะคะ เขาจะมีสองเกสรในดอกเดียวกันค่ะ ก็คือเขาจะมีเกสรตัวเมียและเกสรตัวผู้ในดอกเดียวกันค่ะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาผสมเกสรแบบข้ามสายพันธุ์กันนะคะ ก็คือเราจะใช้เกสรบอนสีของต้นอื่น มาผสมกับเกสรบอนสีของอีเหนาค่ะ แล้วทำไมเราถึงผสมเกสรบอนสีนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราผสมเกสรบอนสีแล้วนะคะ เขาก็จะมีเมล็ดพันธุ์ให้เราได้เก็บนะคะ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วัน เมล็ดพันธุ์ของเขาก็จะเก็บได้ค่ะ พอเราเก็บเมล็ดพันธุ์เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำเมล็ดพันธุ์ที่ได้จากการผสมนี้นะคะ ไปเพาะ เมื่อเราเพาะเสร็จแล้วต้นบอนสีของเราหรือว่าต้นลูกไม้เนี่ยเขาเริ่มโต พอเขาเริ่มโตแล้วเนี่ยใบของเขาก็จะสวยงามแตกต่างไปจากต้นพ่อต้นแม่ค่ะ และบางต้นนะคะก็อาจจะสีไม่เหมือนกันกับต้นพ่อของต้นแม่ค่ะ บางต้นนะคะก็จะได้ด่างมานะคะ แล้วก็ได้ใบฮาร์ปมาด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีนะคะของการผสมเกสรบอนสีค่ะ และในวันนี้นะคะบอนสีของเราเนี่ยเราก็สังเกตแบบนี้นะคะว่าวันไหนที่เขาจะเริ่มบานและวันไหนที่เขาจะผสมเกสรบอนสีได้นะคะ ก็คือให้เราสังเกตตรงที่ปลีดอกนะคะ ปลีดอกด้านในน่ะเราจะมองเห็นส่วนด้านนอกนี่นะคะ ที่จะเป็นจานรองดอกเนี่ยเขาจะเริ่มปลีบานค่ะ อันนี้ก็คือเกสรตัวผู้ด้านบน อันนี้ก็คือเกสรตัวเมียด้านล่างนะคะ วันนี้จะเป็นวันที่เกสรตัวเมียเขาเริ่มบานค่ะ เมื่อเกสรตัวเมียเริ่มบานเนี่ยช่วงหนึ่งทุ่มจนถึงสามทุ่มเนี่ยเขาจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆค่ะ หอมละมุนหอมละไมค่ะ ถ้าเราเดินผ่านแล้วเราไม่ได้กลิ่นนะคะ ให้เราก้มดมดูค่ะ เขาจะมีกลิ่นหอมค่ะ ก็คือวันที่มีกลิ่นหอมแล้วก็วันที่ปลีดอกเขาเริ่มบานแบบนี้นะคะ ก็คือเขาเริ่มจะผสมเกสรได้ค่ะ เพราะว่าตัวเมียของเขาเนี่ยก็คือเริ่มที่จะรับเกสรของตัวผู้ได้แล้วค่ะ รังไข่ของเขาก็เริ่มที่จะทำการผสมเกสรได้ค่ะ วันนี้เราก็มาผสมเกสรบอนสีกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะที่เราจะมีก็คือนี่ค่ะ ก็จะเป็นมีดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมีดที่เราใช้สำหรับการปอกผลไม้ค่ะ อันที่สองก็จะเป็นพู่กันค่ะ อันที่สามนะคะก็จะเป็นเกสรบอนสีค่ะ อันนี้ที่เราเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ เราก็หากระปุกหรือว่าเราจะหาเป็นถุงอะไรก็ได้นะคะ มาใส่ไว้แล้วเราก็เก็บไว้ในตู้เย็นค่ะ อันนี้เราสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ เนี่ยเกสรบอนสีตัวผู้ในกระปุกนี้ก็จะมีชื่อว่าปาเตะแล้วก็ลูกไม้ป่าก้านดำค่ะ วันนี้เราจะใช้เกสรบอนสีทั้งสองตัวเนี่ยไปผสมเกสรบอนสีของอีเหนานะคะ ก็เกสรบอนสีของปาเต๊ะแล้วก็ลูกไม้ป่าก้านดำเนี่ยจะเป็นเกสรตัวผู้ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ก็ให้เราไปกรีดที่กระป๋องของเกสรบอนสีตัวเมียก่อนนะคะ นี่ ให้เราใช้มีดคมๆค่ะเพื่อนๆ แล้วเราก็กรีดลงไปเลยค่ะ เราก็ให้เบาๆมือนิดนึงนะคะ เราอย่าให้มีดของเราไปโดนเกสรบอนสีของตัวเมียนะคะ เพราะว่าถ้าเรากรีดแรงเนี่ยเขาก็จะช้ำนะคะ น้องก็จะช้ำ แล้วโอกาสที่เขาจะผสมติดเนี่ยก็คือก็จะยากนิดนึงค่ะเพื่อนๆ เราก็จะกรีดเบาๆแบบนี้นะคะ อ่า เมื่อเสร็จแล้ว เราก็จะค่อยๆดึงออกค่ะ นี่ เราก็ค่อยๆดึงออกค่ะ อ่า เมื่อเราดึงออกนะคะ เราก็เฉือนออกให้สนิทเลย อ่า ได้แบบนี้นะคะเพื่อน แล้วให้เราใช้ปลายมีดแหลมๆนี้นะคะ ให้ตัดลงมาเป็นรูปตัว วี ค่ะ เพราะว่าเมื่อที่เรารดน้ำบางทีเราก็อาจจะเอาน้ำเนี่ยมาโดนตรงนี้นะคะ ตรงตรงกระเปาะเนี่ยก็คือเวลาที่เขาโดนน้ำเนี่ยก็คือให้เขาไหลออกมาได้อย่างสะดวกค่ะ คืออย่าให้น้ำขังค่ะเพื่อนๆ ถ้าน้ำขังเนี่ยเขาก็จะเกิดเชื้อโรคเชื้อราได้ง่ายๆค่ะ เราก็ค่อยๆเฉือนออกค่ะ นี่เฉือนออกเลย นี่ค่ะ เราพยายามแต่งเขาให้สวยอะค่ะ นี่ ถ้าเขายังสูงอยู่เราก็ตัดลง ให้ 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 ให้ออกมานิดนึงนะ นี่ค่ะ อ่า ประมาณนี้ นี่ค่ะ เราก็จะใช้ความละเมียดละไมนิดนึง อ่า ได้แบบนี้แล้ว ยังไม่เรียบร้อย ต้องเอาออกนิดนึงค่ะ เพื่อนๆก็ลองฝึกทำก็ได้นะคะ ครั้งแรกเนี่ยก็คืออาจจะติดหรืออาจจะไม่ติด เราก็ทดลองทำได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าหากว่าเพื่อนๆที่บ้านเนี่ยมีดอกบอนสีเพื่อนๆก็จับมาทำเลยนะคะ ถ้าวันแรกเราผสมไม่ทันเนี่ยก็คือเราก็ยังมีโอกาสที่จะเก็บเกสรบอนสีของตัวผู้ไว้นะคะ อย่างพี่แรมเนี่ยก็คือวันไหนที่ดอกเกสรตัวผู้บานพี่แรมก็จะรีบเก็บไว้เลยค่ะ เราก็เก็บไว้ในตู้เย็นในช่องธรรมดาค่ะ ไม่ต้องใส่ช่องแช่แข็งนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำเกสรตัวผู้มาแต้มค่ะ นี่เราจะผสมแบบข้ามสายพันธุ์ค่ะ ก็คือเรามีเกสรของดอกตัวผู้ไว้แล้วในกระปุกนี้นะคะ ก็จะเป็น สองพันด้วยกันค่ะ เราก็นำมาแต้มได้เลยค่ะ อันนี้จะไม่ใช้เวลานานค่ะ ก็คือใช้แต้มรูดขึ้นเบาๆแบบนี้นะคะ นี่ ใช้เกสรบอนสีแต้มขึ้นเบาๆ รูดขึ้นนะคะ ให้ใช้ปลายพู่กันเนี่ยรูดขึ้นเบาๆ อย่าแต้มแรงค่ะ นี่ แต้มให้รอบเลยค่ะ ให้เขาเกาะให้ได้เยอะๆค่ะ ถ้าเราเก็บเกสรบอนสีตัวผู้ไว้แล้วต้นหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถนำมาผสมเกสรได้ประมาณสามต้นค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่ช่วยให้บอนสีของเราได้มีการขยายพันธุ์ได้เร็วๆ หรือว่าได้เยอะกว่าเดิมค่ะ เพราะว่าเกสรบอนสีดอกนึงเนี่ย เขาจะสามารถออกเมล็ดพันธุ์ได้ถึง สามร้อย ถึง ห้าร้อย เมล็ดพันธุ์ด้วยกันนะคะ ได้เยอะทีเดียวค่ะ แล้วก็ได้หลายต้นด้วยนะ ถ้าหากว่าเราผสมครั้งหนึ่งติด โอ้โห คุ้มค่าเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ มาแต้มลงไป ประมาณนี้ค่ะ อ่า แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เราก็ใช้เกสรของตัวผู้ตัวอื่นนะมาแต้มได้เลยค่ะ แล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ ถ้าหากว่าเรามีตู้อบบอนสีนะคะ เราก็นำไปใส่ตู้อบบอนสีได้เลย แต่ถ้าหากเราไม่มีตู้อบบอนสีนะคะ เราก็วางไว้ในที่ร่มนะคะ แล้วก็พยายามอย่าให้ให้เขาโดนลม แล้วก็อย่าให้เขาโดนน้ำมากค่ะ ก็คือเวลารดน้ำเนี่ยก็คือให้เรารดข้างล่างค่ะ ระวังน้ำอย่าให้โดนตรงนี้นะคะ เพราะสำคัญมากเลย เนี่ยค่ะ ก็คือถ้าเขาจะมีเมล็ดให้เราก็อยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่กับขั้นตอนของเราค่ะ ว่าเราจะดูแลน้องได้ดีแค่ไหนนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็คือเจ็ดวันเนี่ยให้เรามาส่องดูค่ะ ภายในเจ็ดวันถ้าหากว่าตรงนี้นะคะ เขามีสีขาวและไม่ช้ำและไม่ดำและไม่เหี่ยว ก้านของเขาไม่เหี่ยว ก้านของเขายังเต่งตึงอยู่ และไข่ของบอนสีตัวเมียน่ะยังมีขาวๆอยู่ แล้วก็พองขึ้นมาโตกว่าเดิม แสดงว่าเราผสมเกสรบอนสีติดแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็รอประมาณสักสามสิบวันถึงสี่สิบห้าวัน แล้วก็เริ่มเก็บเมล็ดพันธุ์ได้ค่ะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่แรมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของพี่แรมมาตลอดค่ะ ถ้าชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ และกด subscribe เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของพี่แรมกันนะคะ แล้วก็ครั้งต่อไปพี่แรมก็จะนำมาอัปเดตนะคะ ว่าพี่แรมเนี่ยจะผสมเกสรติดไหมนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ